ใช้ SCB EASY เสียค่าธรรมเนียมอะไรบ้างไหม สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้เราจะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ใช้ SCB EASY กันนะคะ ได้ทราบว่า เอ๊ะ การทำธุรกรรมต่างๆบน SCB EASY App เสียค่าธรรมเนียมอะไรบ้างหรือเปล่า เราก็เลยจะนำข้อมูลตรงนี้นะคะ มาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ สำหรับในส่วนของการสมัครใช้แอปพลิเคชัน SCB EASY ไม่มีค่าธรรมเนียม การแสดงรายการเดินบัญชีย้อนหลังนะคะ การโอนเงินระหว่างบัญชีตนเอง การโอนเงินระหว่างบัญชีบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเดียวกัน หรือต่างธนาคารไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยนะคะ การชำระค่าสินค้าและบริการก็ไม่มีค่าธรรมเนียม ในส่วนของค่าธรรมเนียมการโอนแบบพร้อมเพย์ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือสรุปว่าการสมัครใช้แอปพลิเคชัน SCB EASY ไม่เสียค่าธรรมเนียม การแสดงรายการเดินบัญชีย้อนหลัง การโอนเงินภายในบัญชีตนเอง บัญชีบุคคลอื่น ภายในธนาคารไทยพาณิชย์ หรือว่าการโอนเงินไปยังบัญชีต่างธนาคารนะคะ การชำระค่าสินค้าและบริการ การโอนแบบพร้อมเพย์อันนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยค่ะ การโอนเงินระหว่างประเทศนะคะ ก็จะคิดที่รายการละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ทางนี้บริการ SCB EASY App ก็จะใช้ได้สำหรับประเภทบัญชีบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะคะสำหรับบัญชีประเภทอื่นที่เป็นนิติบุคคลอะไรเงี้ยก็จะไม่สามารถใช้บริการในส่วนตรงนี้ได้ แต่ที่เหลือนอกนอกจากนี้นะคะ ก็เรียกว่าแทบจะไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยค่ะ อาจจะเป็นธุรกรรมที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนาะตรงนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ